ถ้าคุณโยมเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งโดนบอกเลิกมาหมาดๆโดยที่เราก็ไม่เต็มใจที่จะเลิก อยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยมีเหตุผลของตนเองว่าจะเก็บหรือจะทิ้งความรักที่เรามีให้ บางคนเนี่ยรักกันมา สองสาม ปี แต่พอเจอคนใหม่ที่ดีกว่า สวยกว่า รวยกว่า ก็กลับทิ้งไปได้อย่างง่ายดาย กลับกันเนี่ยบางคนก็ไม่คิดที่จะเลือกใครเข้ามาในชีวิต คุณโยม ไม่ว่าทุกคนจะมีเหตุผลแบบไหนเนี่ยก็ต้องรับผลที่ตนเองเลือก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยความรักที่นำความทุกข์มาให้ นำความเจ็บปวดมาให้ ไม่มีแม้แต่การเอาใจใส่ ไม่มีแม้แต่การปลอบใจเวลาที่เรามีความทุกข์ คุณโยม คุณโยมจะยังรับความรักแบบนี้ได้อยู่ไหม กลับกัน ความรักที่ไม่จำเป็นต้องครอบครอง เพียงแค่ได้เฝ้ามองอยู่ห่างๆ เท่านี้ก็มีความสุขแล้ว เราจะยังพอใจกับความรักแบบนี้อยู่ไหม คุณโยม ไม่ว่าคุณโยมจะเลือกความรักแบบไหนเนี่ย ความรักที่แท้จริง ก็ไม่เคยทำร้ายใคร ฉะนั้นถ้าคุณโยมมีความสุขกับความรักที่เลือก เท่านี้ก็โอเคแล้ว เพราะความสุขเนี่ยเกิดจากการพอใจในสิ่งที่เรามี และยินดีในสิ่งที่เราเป็น ก็ขอฝากไว้นะ เจริญพร